ชมรมดนตรีกลัวชมรมอะไร
ขออีกครั้งหนึ่งครับไม่เข้าใจคำถาม Say again
ชมรมดนตรีกลัวชมรมอะไร
ขอคำใบ้นิดนึงครับ
ชมรมดีสอ
ฮะ
ชมรมดินสอ
ชมรม สีซอ
อะไรนะ
ชมรมสีซอ
ชมรมสีซอ
ไหนดูก่อน ผิด
นั่งถ่ายนั่งถ่ายนั่งถ่าย
ไม่ใช่ ชมรมถูกแต่สีซอไม่ใช่
อ่ะขอคำใบ้นิดนึงใบ้นิดนึง ชมรมจิ๊กซอว์
ถูก
ทำไมล่ะครับทำไมต้องจิ๊กซอว์
ก็ดูครับ
อ๋อมันจิกคือขโมยซอขโมยซอไป
ดู
อ๋อ ขโมยซอ แล้วมาสีซอให้ใครฟังครับ
ให้ปีครับฟังครับ
อ๋อ
ให้ดาวนะครับ
อ่ะถ่ายต่อครับพิธีกร
ให้ดาวนะครับ ทำไมกระทงถึงหลงทาง
เพราะว่ากระทงไม่มีเข็มทิศ
เพราะว่ากระทงไม่เคยไปทางนั้น
ผิด ถูก ให้หน่อยนกกระสา ทำไมเวลาหลับ
อย่าติดมาก
ต้องยกขาข้างหนึ่ง
Say again.
นกกระสาทำไมเวลาหลับต้องยกข้างหนึ่ง
ยกอะไรครับ
ยกขา
ยกอะไรครับ
ใบไหม
เอาใบครับ ยกขา
ไม่ใช่
ถ้ายกสองขาถ้ายกสองขา
มันก็ล้มสิครับ
ก็ล้มสิ
พี่เล็กถูก
โอ้พ่อเกือบถูกกับพ่อตอบช้า โอ้ย
ให้ทาย มัจฉายาคืออะไร
อะไรนะ
มัจฉายาคืออะไร
มัจฉายา ปลาครับ
ผิดครับ
เตาครับ
ผิดครับ
ลิงครับ
ผิดครับ
เสือครับ
ผิดครับ
คำใบ้ครับคำใบ้
จระเข้ครับ
คำไม่ไหม
จระเข้ครับ
ผิดครับคัน
ควายครับ
ขอคำใบ้หน่อย
ผิดครับ อ๋อคำใบ้เลยครับ
หมายถึงพิธีกรนะครับ
ไปถึง
ขอคำใบ้ครับ มองไม่เห็นปากนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ
หมาชัดๆ
ถูก
ทำไมถึงหมาชัดๆนะครับ
ก็ดูสิครับ
อ๋อ
ยกอะไรใหญ่ที่สุด
ยกอะไรใหญ่ที่สุด ยกล้อ
ผิด
ยกภูเขา
ผิด
ยกเมฆ
ผิด
ยกบ้าน
ไหน
ผิด
ยกเรือ
ผิด
ยกรถ
ผิดอ่ะ
<laughs> ยกนิ้ว
นั่น ผิด
ทายใบ้ของคำใบ้ครับ
ครับ
ยกสองแถว
ถูก
ถูกได้ไงครับ
พอคำ แต่ถ้าคำนี้นะครับ สุเทพสีใส หน้าใสใส อยากทราบว่าหน้าใสยังไง
ไม่เข้าใจกับคำถาม
ก็จริง เอาอีกคำครับ สุเทพสีใสหน้าใสใสอยากทราบว่าหน้าใสอย่างไร
อ๋อเขาใช้ครีมทาหน้าของบ้านเกษราครับ
ผิด เลย เจ็ดเวลาได้ศูนย์คะแนนนะครับ พอได้ศูนย์คะแนนไปแล้ว
ขอคำใบ้นิดนึงครับ อะไรนะครับ เพราะเขากินน้ำแข็งใส
ผิด
พาวัวมาเล่น
ก็จริงอ่ะมันผิดนะ
เฉลยครับข้อนี้ยากครับ
เอ๊ะ พี่เนทยอมหรือยัง
ยอม
จริงหรือบอม
จริง
จริงหรือบอม
ยอมนิดนึงอ่ะ
กันนิดก็ เล่นต่อนิดหนึ่ง
ขอคำใบ้อีกทีนึง
แค่สองคำ
ขอคำใบ้อีกนิดนึง เอาโจทย์ลงสิครับอยากเห็นหน้าคำพิธีกร ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆครับยอมครับ
ยอม
หน้าใส่หัวไปให้ใกล้
คำตอบแล้วยังงงอยู่เลยครับ
หน้าใส่หัวไปให้ไกลไม่ใช่เหรอ
เอ้ยดูหน่อยจริงแหละจริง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 
จบยัง
ยังไม่จบ
พิธีกรเร็วๆหน่อยครับ
ไม่เร็ว
ผู้เล่นปวดท้องแล้วครับ
ให้เลย แฟบอะไร ซักผ้าไม่สะอาดเลย
แฟบอะไรซักผ้าไม่สะอาดเลย
นัดขอดูหน่อยนัดขอดูหน่อย
ขอคำใบ้นิดนึงครับ แฟบหมดแล้ว
ถูก แต่ที่จริงแปลว่าแฟบนะแต่พ่อพูดผิดว่าแฟบ ให้ทาย เสาอะไรไม่มีทางถอนออก
เสาเข็ม
เสาร์อาทิตย์เพราะธนาคารปิด
ผิด
<laughs> ตอบตอบด้วยความมั่นใจมาก
ไหนนะดูหน่อย
เสาอะไรไม่มีทางถอนออก
แต่ไม่ถูกครับว่าเสาร์อาทิตย์
ก็เสาร์อาทิตย์ครับ
ผิด
ไหนนัดดูหน่อย
ผมจะให้ดู20 วินาทีหนึ่งอ่ะขอใกล้ๆกันแบบนี้ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
20 วินะครับ อ่า
อะไร
เสาร์อาทิตย์ แบงก์ปิดจะถอนเงินได้อย่างไร
ถูก
ธนาคารก็ได้
อีกข้อหนึ่งเร็ว
เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตาย อะไรอีกเอ้ย
เพื่อนตายก็พาไปวัดสิครับ
หายาก
ฮะ
เพื่อนตายหายาก
เพื่อนตายก็พาไปวัดสิครับ
เป็นถูก และนี่แหละครับ มนต์สิทธิ์กลัวอะไร
มนสิทธิ์
หายมากๆ
สร้อยครับ
ถูกครับ
เพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าคำสร้อย
<laughs> แล้วมนต์สิทธิ์ไม่คำอย่างอื่นเหรอครับ
ไม่คำอันอื่น
ทำไมล่ะครับ
ไอ้เจ้าหนูครับ
ไอดอนค่ะ
ให้ทาย หมูอะไรทำนาย ยอ อนาคตคนได้
ขอพิธีกรพูดให้ถึกๆหน่อยครับ
หมูอะไรทำนาย อนาคต คนได้
หมูสับ
หมูดอหมอดู
พี่ได้พูดถูก หมูดอ
ทำไม อ๋อหมูดอไม่ใช่ดอหมูใช่ไหมครับ
และคำนี้นะครับ โดเรมอนซ่อนตุ๊กตาโดเรมี่ซ่อนอะไร
อะไรนะครับขออีกครั้งนึงครับ
โดเรมอนซ่อนตุ๊กตาโดเรมี่ซ่อนอะไร
โดเรมี่ซ่อนลา
ถูก
ทำไมล่ะครับ
ก็ดูสิครับมันคือคำกรสิครับ
คำกรว่าอะไรครับ
ฟาลา
ซาลา
พิธีกรก่อนมาเข้ารายการกินยาหรือยังครับ ถึงว่าสิครับ
ให้ทาย
พิธีกรเริ่มหลุดแล้วนะ
ก้างอะไรคนเอาไปกินกับข้าวเหนียว
ก้างใหญ่ไก่ย่าง
ก้างใหญ่ไก่ย่าง
ให้พูดก่อน และนี่ล่ะครับ เอาแรก
หมดคำถามแล้วเหรอครับพิธีกร
ยัง
เอานอนหามเลย
อย่ารอนั้น ถ่ายทอดสดอยู่
พิธีกรนอนหามเลยเหรอครับ
นะถ่ายทอดสดทางทีวีอยู่
อันนี้ถ่ายทอดสดไป
แก้วอะไร
ทั่วโลกเลยนะครับ
ไม่เต็ม100
แก้ว10แก้วบวกแก้วแก้วเอ้ยแก้ว10แก้ว10แก้วแก้ว
ห้ามเอาใหม่